ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้งัวจากบ้านเขียวฟาร์มนะครับเด้อพี่น้อง ผมกะสิพามาเอาเนาะ มื้อนี้กะจะเน้นเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็พร้อมกับงัวสาวหัวโล้นนะครับเนาะ มื้อนี้มีจัดโปรให้เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดถามหาพ่อพันธุ์นะครับเนาะ มีให้ แล้วก็ผู้ใดถามหาชาโลเล่ มื้อนี้ก็มีให้นะครับ สำหรับบ้านเขียวฟาร์มนะครับ ก็อยู่ที่บ้านนาคา ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ เอา นี่แหละ งัวราคาเกษตรกรครับพี่น้องครับ ตัวใดจะถืกใจพี่น้อง เดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันในคลิปนี้ งัวหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอยู่ในคอกก็มีอีกเด้อ หมู่ใหญ่ๆ ผู้ใดอยากจะได้ไซส์ใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้เอามาออกมาข้างนอกเด้อครับพี่น้อง อยากมาเลือกเอา นี่หมู่ไซส์ใหญ่ หมู่หัวโล้น หมู่นี่ก็งัวท้องหมดแล้วครับ มีแต่ใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่ถ่ายให้เบิ่ง หมู่นี่มาเลือกเอาเด้อครับพี่น้อง โทรถามเอา หมู่สามตัวเรียงกันในคอก เทิงหัวโล้นมีเขานี่ครับ เพิ่นโตเท่าใดนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยว Boonchoo สิพาไปทักทายกับทีมงานบ้านเขียวฟาร์มครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านเขียวฟาร์มนะครับ สวัสดี FC ไอ้ Boonchoo Channel นะครับ
ครับ
ฝากติดตามเลยครับ บ้านเขียวฟาร์มครับผม ครับ ก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่นะครับ
ครับ
ลูกผู้ก็มีนะครับ หรือว่างัวท้องนะครับ กับแม่สาวนะครับ หรือว่าอนาคตพ่อพันธุ์ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
เห็นว่าสิจัดโปรให้อยู่เนาะมื้อนี้
แม่นครับ มีจัดโปรนะครับผม
ครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรนะคะ 0984089388 อันนี้ของสาวแหล่นะคะและอีกของเบอร์ซีอีโอของหนูก็คือ
ครับผม
0648492912 ค่ะ โทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ
ค่ะ เฮ้ยนี่มันมีสาวแหล่ก็มีคุ้มมาฝากคือเก่านะคะ
ครับผม
มีสามไซส์ S M L 550 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อ่ะ ผู้ใดอยากได้เหมาได้คุ้มนะครับพี่น้องครับ
จัดโปรเนี่ยจัก 500
จัดโปรเลยค่ะ จัดโปรละสองเส้นขึ้นไปนะคะ
ซีอีโอบอกว่าจัดโปร
490 บาทค่ะ
สองเส้นนะขึ้นไป
สองเส้นขึ้นไป 490 บาทค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับ
ส่งฟรีให้พร้อมเลยค่ะ ปลายทางค่ะ
อันนี้คือโปรคลิปนี้ แค่คลิปนี้
แค่คลิปนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ สาวแหล่จัดให้ละพี่น้องครับ น้องแหล่จัดให้ เอ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวกันนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
จากเบอร์แรกเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งอยู่ทางนี้มั้ง
ไปเลยค่ะ
นี่แม่ลูกใหญ่ๆเทพๆนี่นะครับผู้ใดหาอยู่มาเอานะครับเนาะเอาไอ้
แม่ลูกครับ เบอร์หนึ่งนะครับ
ลูกโตแม่จักเดือนละครับนี่
ไอ้ลูกสาว4 เดือนนะครับ แม่ผสมอเมริกานะครับผ่านแล้วรอบหนึ่งนะครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ไอเป็นลูกสาว KF31 ครับ
ลูก KF314 เดือนนะครับแม่ไทยอเมริกาส้นสูงแม่นี่ก็150กว่า
ครับผม นับ 150บวกครับ
150กว่า
น้ำนมดีดีครับ
ลูกที่สองเนาะแซกเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวที่สอง
ครูนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ เปิดไป43,000 บาทครับ
ครูนี่43,000พี่น้องนี่แหละบ้านเขียวฟาร์มนะครับพี่น้องครับเอานี่43,000อันนี้ต่อได้อีกบ่ครับผม
ครับผมต่อได้ครับ
อันนี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
อันนี้ส่งฟรีฮอดไสครับเดี๋ยวนี้
ไอ
100โล
ส่งฟรี100 โลครับ
ประมาณ100โลนี่แหละพี่น้องครับเพราะว่าเปิดบ่สูงแล้วก็ต่อได้อีก
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้ว่าแม่ลูกเทพโตใหญ่เลยเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ผู้ใดที่ว่าลูกเสียบ่เสียน่ะกินนมอยู่น่ะพี่น้องครับ
สวยๆครับกินนมครับ
นมก็หลายครั้งหลายแนะนำนมก็หลายของแม่นี่พี่น้อง เอา
นมงามงามครับนมเพิ่น
อันนี้แม่ใหญ่อ้างดีพร้อมเด้อครับพี่น้อง ก็ซื้อว่าซื้อ2รุ่น3พร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับผม
กะซื้องัวเนี่ยอยากให้พี่น้องเบิ่งการส่งผลงานให้น้ำนะครับแม่นี่ให้ลูกเป็นจังไดนะครับเนาะ ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้องครับตำหนิไม่มี
บ่มีครับ การประกันก็คือเก่าแหละครับ พี่น้อง1 เดือน เหมือนเดิมครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างเดือนหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับ
ลูกสวยๆนะครับ ลูก KF31
43,000นะพี่น้องครับเอาอยากได้ก็โทรเอาครับพี่น้องครับตอนนี้ไม่มีเบอร์ที่2ครับบัดนี้
แม่นครับ เบอร์2ครับ ไอ
เบอร์ที่2แดงนวลนี่เด้อครับเด้อ
แดงนวลครับผม
แต่ละลูกเพิ่น
นี่ครับ
นี่อันนี้กับแม่ใหญ่คือกันครับผม
แม่ใหญ่ครับ ไอแม่ลูกนะครับ เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวเมียนะครับ ผม
ลูกตัวที่สองลูกตัวแม่
แม่นครับ
ลูกพ่อใดบ่ครับตัวนี้
ลูกไอ้บ่มีพ่อครับ
อันนี้บ่หูจักพอแต่ว่าตัวหนาดี
แม่นครับแต่ว่าแม่ผสมแล้วนะครับ
แม่ใส่พ่อใดเนาะครับ
แม่ใส่พริกแดงไว้ครับ ผม
อันนี้แม่ ใส่ผสมพริกแดงไห้นะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้สูง150ได้อยู่มั้งตัวนี้
ก็ได้ครับ
ใส่150เลยพี่น้อง
150บวกครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้นะครับ เปิดครับ 33,000 บาทครับ
33,000ครับพี่น้องครับเอา33,000นะครับเด้อคู่นี้ ผู้ใดหาแบบนี้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ33,000ต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับ
ยังต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวสวยๆนะครับเลี่ยมดีๆนะครับ
นี่ลูก ย่างหนาเลยนะครับเนาะ
หน้าหนาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม
นี่ แม่ของสั่งบอกง่ายเลยนะครับพี่น้อง
ใหญ่ครับ
ตำนี้บ่มีหายห่วงครับพี่น้องเพิ่นประกันก็เป็นเดือนหมดเลยอยู่นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะได้เบื้องด้านข้างของแม่เพิ่นนะครับเนาะตอนนี้ นี่นะครับ นี่เด้อนี่ที่ไว้เบื้องข้างแม่ไปนี่ครับอ่ะ
นี่ครับ
นี่คู่นี่แหละ30,000เท่าไหร่ก่อน
33,000 บาทครับ
33,000ตรงนี้พี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่33,000คมบักไง อ่ะจะเน้นแม่ลูกเป็นพิเศษนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้เลือกเอาคู่นี่33,000คู่ใหญ่ๆหนาๆนั่นก็ 43,000 นะครับเนาะ
ลูกสวยๆครับ 43,000 ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้สุดโตสุเบอร์นั่นแหละพี่น้อง ต่อไปเบอร์3แล้วครับนี่
ครับ ต่อไปเบอร์3ครับไอ
เอา ครับ
แม่ลูกนะครับ หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโล้นธรรมชาติครับ
เป็นโล้นธรรมชาติพร้อมเลยพี่น้อง
แม่นครับ ไอเป็นลูกวีเอลโลโจนะครับ ลูกตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
ครับ จักเดือนแล้วครับ
อายุประมาณ5 เดือนถึง6 เดือนนะครับผมแม่ผสมไอ้ช็อกโกแลตไว้แล้วนะครับผ่านแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เป็น ตัว คู่นี้เป็นโลนธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ เพิ่นมาเป็นงัวลูกแรกได้ครับนี่ตัวผู้นี่นะครับ
อันนี้กันง้วลูกแรกแหละครับพี่น้องครับเบื้องแล้วแต่ว่าให้ผลงานนี่สีแดงเข้มแล้วก็หนาลึกดีนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
ลูก VL โลโจแม่ใส่ช็อกโกแลตไว้นะครับสูงกว่าที่140 บัว
ประมาณ 140เนี่ยนะครับแม่เพิ่นแม่นครับ
ใส่ประมาณ 140คู่นี้แซกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้นะครับแม่ลูกผู้นะครับเปิดไว้ 29,000 บาทนะครับ
คู่นี่นะ
แม่นครับ
อย่าว่าพี่น้อง 29,000 นะครับเนาะ
29,000 บาทครับ แม่นครับ
เลือกเอาบ่มีตำหนิอันนี้คือได้โลนธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องครับสีครั้งนี้บ่มีปานบ่ดังนะครับเนาะเป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่
แม่นครับ ครับ ไอแม่นครับ
29,000นะครับพี่น้อง
แม่เพื่อนนี่นมสิมีไอเม็ดข้าวโพดนะครับเม็ดหนึ่งนะครับ
อันนี้นมมีเม็ดข้าวโพดนิดนึงนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ อันนี้บอกพี่บอกน้องไว้นะครับผม
โอ้เมียมันงามตัวนี้พี่น้องครับนี่หนาดีนะครับเนาะ
นะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูก เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกนะครับเด้อนี่เบิ้งลูกชัดๆนะครับเนาะ
ห่วงลูกนะครับ
นี่ให้ลูกย่างงามแล้วครับ29,000เอามาเอานะครับเนาะ
แดงซ้ำๆเลยครับลูกเพิ่นนะครับ
นี่ แดงใหม่ย่างคักนะครับเนาะอันนี้
ไม่มีด่างครับ
เบอร์3บ่ปานบ่ด่างครับเบิ้งเอานะครับ นี่เด้อเลือกเอามักแบบใดนะครับ
หาพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดอนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผม
นี่ ได้แต่แท้ละพี่น้องครับเอา20,000กว่าได้เมียลูกงามๆเลยล่ะ
ครับ
นี่นะครับอันนี้เบอร์3นะครับเด้อ
ครับผม
ต่อไปสิพาไปเบิ้งเบอร์4 นะครับเนาะ
เบอร์ซี่นะครับนี่
เบอร์4เดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่นอวยลูกให้กัน
ใช่ล่ะ
ผู้ใดอยากได้ชาโลเล่มีให้เด้อครับพี่น้อง
ลูก ยับแม่
เดี๋ยวนะครับเพิ่นอวยลูกให้กัน
นี่ครับ
นี่คู่นี่เบอร์4ลูกกำลังค้ากินนมแม่อยู่
ครับผม
ลูกพอได้จักเดือนแล้วครับ
ไอ เป็นลูกสติงเล่นะครับ ลูกสาวสติงเล่นะครับ
ลูกสติงเล่อายุ
แม่นครับอายุ3 เดือนกว่านะครับ
3 เดือนกว่า
แม่นครับ
แม่ ทับหรือท้องว่างครับตัวนี้
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างแม่สูงเท่าไหร่ครับใส่นี่
แม่ก็สิเบียด140 นี่แหละครับแม่นครับ
40 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
140
คู่นี่หมายเลข4เป็นว่าบนทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ คู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
27,500 บาทครับ
คู่นี่ก็27,000พี่น้องเอาวันนี้สนุกเลือกแหละครับผมมาคู่ใด27,000แม่สดลูกสวยได้แหละครับมาลูกผูลูกแม่ก็เลือกเอา นี่ลูกตัวแม่งามๆนี่แหละครับผม
สวยๆครับ
สวยๆเลยนะครับเนาะ เป็นงัวบดเด้อครับพี่น้องครับนี่เครื่องดำๆนะครับเนาะ ขากินนมอยู่ นี่ตำนี้บ่มีหรอกครับพี่น้องสีกับ
บ่มีครับประกันครับผม
สีนี่คือข้างเดียวกันนี่เด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะประเทศเป็นไรมาให้นะครับนะ นี่นะครับบ่ปานบ่ดังเอาเลือกเอา นะครับ นี่ อันนี้หมายเลข4นะครับ
หมายเลข4ครับ
ต่อไปหมายเลข5เป็นงัวชาโลเล่นะครับเนาะ
ครับเอาใจคนมักงัวเล่ครับผมหาพี่พาน้องเห็นอันพี่เห็นน้องถามมาหลายครับว่ามีบ่ครับ
ถามหลายครับ
<laughs> สายเนื้อ
เป็นงัวเล่ลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวเมียสวยๆนะครับลูกงามนะครับ
ลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้อง นี่เด้อลูกตัวเมียแล้วเป็นไรลูกออกมานะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อเป็นไรลูกกันออกมาลูกมา
ไปเร็วอีละ ไป
ออกมาโอเค
นี่ครับ
เป็นเท่าไรลูกแข็งๆนี่แหละครับผมลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวแม่
แม่ใส่140กว่าผลนะครับเด้อ
140บวกครับผม
140บวก
ครับผม
ลูกแค่เดือนละครับ
ลูกได้4 เดือนกว่านะครับ
ลูก4 เดือนกว่านะครับเนาะนี่เบิ้งลูกเด้อครับพี่น้องมุมนี่เดี๋ยวแม่จังเบิ้งกันนะครับเนาะ
ใจสายเล่ครับผม
ใจสายเล่แม่ทับไปที่ท้องไหมครับนี่
แม่ยังนะครับ
แม่กับท้องว่างอยู่เนาะ
แม่นครับ
ลูกไหนครับ
เป็นเพิ่นว่าลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกแรกนะครับ
แม่นครับผม
เดินมาขยับหน้ามาลูกขยับหน้ามาเร็ว มุมนี้ เอาคู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะครับแม่ยับหน้าไป
เห็นว่าครับ
อ่ะ
เปิดครับแม่ลูกเล่นะครับเปิด 25,000 บาทนะครับ
อันนี้25,000ยืนกันที่ละลูกเดี๋ยวพาเบิ้งมานี่นี่แม่ใหญ่เด้อครับเด้อลูกกับตัวใหญ่พร้อมลูกตัวแม่25,000นะครับเนาะ
ครับผม
นี่25,000เลือกเอาหัวชาโลเล่นะครับผู้ใดหาอยู่พ่อเอาคักล่ะพี่น้องเอ้ยเอานี่เบิ้งหน้าตานะครับเนาะ
สวยๆนะครับ
บ่มันคูหน่อยเด้อครับเด้อคูใหญ่เลยล่ะ
ใหญ่ครับ ลูกก็แขนดีครับ
ลูกแขนดีลูกเป็นเครื่องบดซ้ำพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมแม่ใส่140กว่าเด้อครับเด้อ
140บวกครับ
140กว่านะครับเนาะเดี๋ยวที่เบิ้งข้างซ้ายของแม่เพิ่น นะครับเด้อเดี๋ยวไว้ข้างให้เบิ้งกันหน่อยก็เดี๋ยวเด้อพี่น้องท่านเห็นข้างปานใด นี่ให้เพิ่นไว้ให้เขากัน
มาแล้ว
นี่มาแล้วเบิ้งด้านข้างนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อ25,000ครับผมเลือกเอานะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่อันนี้เบอร์5ได้ครับพี่น้องครับ เบอร์5วัวชาโลเล่อ่ะ เลือกเอานะครับเนาะ ต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์6
ต่อไปนะครับสิเป็นโปรให้พี่น้องนะครับ
จากเบอร์6ไปสิเป็นโปร
ครับผม
ตัวนี้เบิ้งเราเป็นง้อลูกแรกพี่น้องครูนี่
ครับเป็นง้อลูกแรกครับ
ลูกจะเดือนเหรอครับ
ลูกได้3 เดือนกว่าครับ
ลูก3 เดือนกว่านะครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกพ่อไหนบุครับ
ไอ้ลูกบ่มีพอนะครับ
ลูกบ่มีพอนะครับพี่น้องเป็นงวดนวลๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
นวลๆนะผากแดงๆนะครับ
หนังดีครับลูกยกดีครับ
ลูกหนังหนาแม่ก็จะใส่135ได้ครับพี่น้องครับ
135บวกครับ
บวกนะครับเนาะ
จัดโปรนะครับผม
จัดโปรให้นะครับเนาะแม่ท้องว่างกันบ่เนี่ย
แม่นครับแม่ท้องว่างครับ
นี่นะครับ เอาคู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดครับให้พี่น้องออกค่ารถเองนะครับ
ครับผม
19,000 บาทครับผม
คู่นี่19,000หนึ่งพี่น้องบ่นี่19,000นะครับเนาะ19,000นี่ราคาแบบเบาๆเลยครับผม เลือกเอา
ได้2ตัวนะครับ2หัวใจครับ
2ตัวนะครับเด้อพี่น้อง
ตัวเมียทั้งสองนะครับผม
นี่19,000ลูกตัวแม่พร้อมเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นไม่ชัด
สดๆไม่ไหม้นะครับ
ครับผม
ว่าลูก
ใครเห็นไม่ชัดกดหยุดไว้นะครับเนาะนี่19,000คู่นี้แหละครับผม19,000ได้ครบใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอานะครับบ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอว่าปีนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ อันนี้เบอร์ 6
เบอร์ 6ครับ
ต่อไปเบอร์ 7กับสิโปคือกันครับ
เบอร์ 7ครับเป็นแม่ท้องนะครับเขาสู้หมดแม่ท้องนะครับ
อันนี้งัวท้องอ่างๆเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้แม่ท้องอ่างลึกเบอร์ 7ท้องพอได้จักเดือนแล้ว
ไอ้ท้องเคฟ72นะครับ5 เดือนนะครับผม
ท้อง KF72 อายุ5 เดือนแล้วอายุครรภ์นะครับ
แม่นครับ
ลูกไหนครับ
ลูกที่2ในท้องครับ
ลูกที่2ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
25,000 บาทครับ
ตัวนี้ 25,000นะครับพี่น้องครับนี่ 25,000ราคาที่ว่ามานี่อันนี้ต่อได้อีกบ่ครับหรือว่าหม่องเอาเลย
เอาส่งฟรี100 โลครับ
อันนี้ราคานี่พร้อมส่งฟรี100 โลนะครับพี่น้องเพราะว่ามันถือครั้งแล้วนะครับเนาะนี่ 25,000ส่งฟรี
หนาๆนะครับอ้าง
100 โลหนาๆลึกๆอ่างๆแล้วก็โบด
แม่นครับ
เลือกเอาพี่น้องครับนี่เลือกเอานะครับเนาะนี่เป็นงัวโบดนะครับนี่แหละอ่างๆเอาเลือกเอาพี่น้องนี่จัดโปรนี่เบอร์ 7นะครับ 25,000ได้งามโพดพี่น้องตัวใหญ่
ครับผม
นะครับเลือกเอานี่ทางคุณต่อไป
แม่ลูกคือแม่ท้องนะครับต่อไปแม่ท้องนะครับ
ต่อไปเป็นแม่ท้องนะครับพี่น้องเด้ออันนี้หมายเลข 8นะครับ
8ครับ
ตัวนี้ใส่ใหญ่เลยล่ะครับอันนี้พี่น้องใส่145ได้นะครับ
145บวกครับ
นะครับตัวนี้เบอร์ 8ท้องก็พอได้ครับ
ไอ้ท้อง CY160 นะครับ
ท้อง CY160
5 เดือนนะครับผม
5 เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับ
5 เดือนลูกใดครับ
ลูก2ครับ
ลูกที่2
แนวเพิ่นว่าเด้
ครับผม
แม่นครับ
อันนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
25,000 บาทครับ
ตัวนี้ 25,000คือกันนะครับอันนี้พร้อมส่งฟรีคือกันบ่
ครับผมส่งฟรี100 กิโลคือกัน
ส่งฟรี100 โลคือกันกับตัวเมื่อกี้นะครับเด้อนี่ใส่ใหญ่นะครับพี่น้องเลือกเอานี่นะครับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับพี่น้องครับนี่หาเอาพี่น้องครับเลือกแบบใดนะครับมาเลือกเอาเลยนี่ตัวละ 25,000นะครับงัวทองพี่น้องครับนี่
ยกคู่ก็ได้นะครับ
ยกคู่นะครับพี่น้องยกคู่ก็ได้นะครับนี่คู่นี่เด็ดๆเลยเบิ้งมุ้งไกลๆไปนี่พี่น้องต่อไปเป็นเบอร์ 9นะครับ
ท้องครับ
ตัวนี้เบอร์ 9ท้อง
แม่นครับ
งัวบดจัดเข้มคือกัน
ท้องสองในท้องครับ
ลูกที่2นะครับงัวสดๆดีอยู่พี่น้องอันนี้ก็ใส่145บวก
ครับผมอันนี้สิจัดแบบโปไปเลยนะครับ
อันนี้จัดแบบโปรแบบพิเศษไปเลยครับเบอร์ 9นี่ตัวนี้ท้อง
4 เดือนครับกับพริกแดงนะครับ
ท้อง4 เดือนพริกแดง
ครับผม
จัดไปครับบัดนี้
เปิดครับ 19,000 บาทครับผม
ฮะ
19,000 บาท
ตัวนี้ไหมว่าเสียแล้วเนาะนี่ไหมมีตำหนิอย่างบ่ครับ
บ่มีครับ
อันนี้บ่มีตำหนิอย่างนะพี่น้องครับ 19,000นะครับเนาะ
นี่
ตัวนี้ 19,000ว่าซั่น
เปิดให้พี่น้องไปเลี้ยง
เนาะตัวใหญ่เลยครับพี่น้องซอย45บวกลูกที่2แล้วก็บดจัดเต็มนะครับเนาะนี่อันนี้งัวบ่ได้มีตำหนิอย่างนะครับพี่น้อง
บ่มีครับ
นี่ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
เบิ่งอีกครั้ง
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกครั้งนึงนี่
ยับ
นะครับเนาะเดี๋ยวเด้อโอเคดูฝั่งซ้ายของวัวมันนี่ตัวนี้สิแหละครับพี่น้องครับ 19,000ตัวใหญ่เด้อครับงัวทอง
145ได้
145นะครับเนาะนี่ นี่เด้อครับเด้อเลือกเอางัวทอง3ตัวนี้ยกไปเลยพี่น้องครับ
ยกได้นะครับทั้ง
ยกได้
นะครับ
ทั้ง3ตัว เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นแม่สาวครับฟังพูดครับ
แม่สาวเดี๋ยวจะพาเบิ้งฟังจาก ทางนี้นะครับเนาะ สาวนี่ก็เป็นรุ่นธรรมชาตินะครับตัวนั้นเห็นแล้วนะครับเนาะ มาเบิ้งเอาว่ามันจะเปิดจะห้องไว้เท่าใด รุ่นธรรมชาติว่าสาวนี่โตไส้นี่140กว่าหมดแล้วล่ะพี่น้อง145โดยประมาณนะครับได้เหลียวไปนี่ อ่ะ นี่หนาๆนะครับ เอาตัวนี้ลูกพ่อได้ครับเบอร์10นี่
ไอ้ตัวนี้นะครับเพิ่นว่ามาเป็นไอ้ ลูกของไอ้สติงเล่นะครับ แต่ว่าบ่มีใบบ่มีหลอดครับเฮาก็บ่อยากแอบอ้างปานใด
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นว่ามาเฮาก็ว่าน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ ลูกสติงเลวอายุเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้อายุประมาณ15-16 เดือนครับ
15-16 เดือนใกล้ได้ทับแล้วพี่น้อง
ใกล้แล้วครับ
ตัวเท่าไหร่ครับแซกตัวนี้
ตัวนี้นะครับเปิดไว้ที่ 27,000 บาทครับ
27,000ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมเป็นโลนธรรมชาติสำหรับผู้หางัวสาวเนาะบางคนผมก็จะได้งัวสาวเป็นบรามันหัวโล้นนะครับพี่น้องนี่แหละมาเลือกเอานะครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ตัวจริงนี่ใหญ่มากเลยนะครับเนาะนี่27,000นะครับ
ครับ
โตได้หน่อยได้หลายก็ทำได้กันลองโทรพูดคุยเบิ่งเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับผม
นี่ครับ จับ
นะครับเด้อเดี๋ยว
หูนะครับ
นี่เบิ่งถ่ายเงาหางง่ายๆนี่แหละครับผมเป็นงัวเครื่องบดนะครับเนาะ นี่ หูแห้งพี่น้องครับนี่ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ดังเนาะ สวยเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่เด้อ นี่นะครับงัวสาวเบอร์10
ล้วนธรรมชาติ
เป็นหล่นธรรมชาติต่อไปเบอร์11นะครับเนาะ
ครับ
เบอร์11กับตัวใหญ่ขึ้นกันตัวนี้เกือบ150คนนี้พี่น้อง นะครับเด้อ นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวนี้นะครับตัวนี้เบอร์ที่11นะครับเนาะเป็นงัวหัวโล้นใส่ใหญ่คู่กันนี่พี่น้อง
ครับ ครับ
ตัวนี้จะเดือนครับ
อายุประมาณ15 เดือนครับ
อายุประมาณ15 เดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้อายุประมาณ15 เดือนนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดนะครับ 25,000 บาทนะครับ
ตัวนี้เปิด25,000นะครับตัวข้างๆกัน27,000นะครับเนาะไปหางัวสาวเบิ้งมุมต่ำไปแล้วก็เบิ้งมุมสูง
ผู้ลังคนว่าโอ้ยสายซีไว้เพิ่นว่า
นี่เห็นว่ามันคอไล่
แต่ว่าอันนี้บ่แอบอ้างนะครับ
ครับผม
บ่มีประวัตินะครับ
ก็นั่นลูกหลอดโตเลยพี่น้องเบิ้งทรงแล้วแต่ว่าสิลูกพอได้ทันละ
เป็นหัวโล้นทำเขาครับผม
นี่หัวโล้นเห็ดเขาตัวข้างขวาในโล้นธรรมชาติ27,000กับ25,000นะครับเนาะ เลือกเอาบอกเก่งไง งัวสาวยังมีอีกได้พี่น้องครับ
เหลืออีกนะครับ
เหลืออีกอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางนี่ครับบัดนี้ อันนี้เบอร์12ตัวนี้ยังตันเลยครับผู้ใดมักบามันสมัยใหม่กับหุ่นทรงนี่เลยแหละครับผม นี่ตัวนี้ก็ใส่130กว่านะครับ อันนี้ก็ล้นธรรมชาติมั้งครับ
ล้นธรรมชาติครับ
ตัวนี้ลึกๆเลยนะครับ
ครับ
ลูกพ่อได้นี่แซก
ลูก KF31 ครับ
ตัวนี้ลูก KF31 นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทางนั้น
แม่นครับ
เดินหน้าไปลูกไป
10 เดือนครับผม
อายุ 10 เดือนย่างตันนะครับเด้อ
แม่นครับ
อันนี้อ้วนปานหมูครับผม นี่อายุ 10 เดือนเบิ่งมุมนี้จังเห็นชัดนะครับ นี่ 10 เดือน
คือหมูนี่แหละครับ
หุ่นเป็นหมูเลยแหละพี่น้องครับ <laughs> หุ่นตันๆฮะเบิ่งมุมนี้ตัวนี้แซกเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้นะครับ เอา
อย่าฟ้าวไปลูกอย่าฟ้าวไปมันตื่นมันสู้พี่น้องอ่ะ
ตื่นคุณบุญชู
ตื่นบุญชูนะครับพี่น้องครับเราจะพาไปเบิ่งทางนี้เมื่อกี้เบอร์ 12นะครับเด้อ
เบอร์ 12
หรือว่ามันเห็นบ่ชัดเลยมาทางนี้ให้ติเอานะครับ ตัวนี้เบอร์ 12 เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับ เปิดไว้ 24,500 บาทครับ
ตัวนี้ 24,500 เด้อครับพี่น้องครับมาทางนี้มันยังชัดตัวมันเลยมาทางนี้ให้นะครับเนาะ 24,500 งัวบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนิหรอกครับผมเงาหางบ่ย่างใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ดูง่ายๆครับ
ดูใหญ่ๆนะครับเนาะ
เป็นบราห์มันสมัยใหม่ครับผม
บราห์มันสมัยใหม่ ถ่ายย่างบึกนะครับตัวนี้ อ้าว นี่แต่เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ นี่ตัวต่อไปตัวนี้
เบอร์ 13 ครับ ไอ้แม่สาวครับ ลูกวิโก้ 2 ล้านนะครับผม
ตัวนี้สูงเกือบ 140 เด้อพี่น้อง 135 บวก
135 บวกได้อยู่ครับ
นี่ลูกวิโก้นะครับเนาะตัวใหญ่
แม่นครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
11 เดือนจะ 12 ครับ
11 เดือน 42 พี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่แฮงตัวนี้นี่แข้งขาใหญ่ๆบดนะครับเนาะตัวจริงนี่บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องอ่ะเราจะถามราคาให้ตัวนี้แซกเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้นะครับ เปิดไว้ 24,500 บาท
ตัวนี้ 24,500 นะครับพี่น้อง 24,500 นะเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเด็บบ่มีปัญหาแล้วครับแต่สิย่างอ้อมให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะนี่เลือกเอาพี่น้องมักแบบใดนะครับ
หรือว่าสิยกคู่ก็ได้นะครับ
ยกคู่ก็เบอร์ 12 ไปก็ได้พี่น้องครับนี่ด้านขวาของน้องเขาตัวใหญ่นี่ครับนี่
แม่นครับ
24,500 นี่นะครับ 24,500 นะครับเลือกเอาถือว่าเด็ดเลยล่ะครับผมตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอา
เบอร์ 14แบบนี้
เบอร์ 14
14 ตัวผู้ป่ะ 14 น่าจะเป็นตัวผู้
เอาตัวผู้ก้อนก็ได้ครับ
ตัวผู้ก้อนก็ได้พี่น้องครับนี่ผู้ใดหางัวผู้ไปคุ้มฝูงอยู่
ตัวผู้ก้อนก็ได้
ตัวนี้ทรงดีเลยเด้อครับพี่น้องครับ
นี่สิจัดโปรให้พี่น้องแบบ
ตัวนี้ว่าที่จัดโปรนะครับเนาะ
โปรไปเสียวไว้ท้ายครับแต่
มันตับกันนะครับเอาเป็นเบอร์ 14 ก่อนเลยก็ได้นะครับ
แม่นครับ เอาก่อนเลยครับ
ตัวนี้สิจัดโปรให้เป็นงัวผู้จักเดือนลูกพ่อใดครับ
ไอ้ตัวนี้อายุ5 เดือนนะครับ5 เดือนกว่า
ลูกพ่อใดครับนี่
ไอ้แนวเพิ่นว่ามาครับเป็นลูก KF31 นะครับ
ลูก KF31 ว่าซั่นพี่น้อง
แม่น ไอ้ตัวนี้
ส้นสูงอยู่
ก็สิบ่120ได้อยู่
120กว่าเลยพี่น้อง
120กว่าครับ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับ เปิดจัดโปรให้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องออกค่ารถเองครับ
ครับ
9,500 บาทครับผม
นี่งบมาถึง19,500พี่น้องครับนี่เด้อ9,500ผู้ใดหางบไต่หมื่นอยู่นะครับเนาะ มาเลือกเอาเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งยังสิอยู่ในตลาดครับผมว่าหมื่นขวมอยู่เด้ครับ
มันไม่ได้ดอก เมียนมันไม่ได้พี่น้องหลอดหมื่นครับผม
แม่นรอครับ
หมายเลข 14นะครับเนาะ
หูเชื่องครับได้ครับเนี่ย
โอ้โหถึงเชียง
แม่นครับ
วันนี้ผู้ตัวใหญ่ผู้ใดอยากได้เมาอีกนะครับได้เห็นอยู่
สายขุนครับ
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่มีอีก2 ตัวอยู่อยากได้แบบใดมาเอานะครับเนาะ
สายขุนก็มีครับ อันนี้เป็นสายขุนครับผม
อันนี้เป็นสายขุนใหญ่ๆนะครับเนาะสูง140กว่าสุโตแล้วล่ะ
แม่นครับ
อันนี้แซกเปิดเท่าไหร่มูแต่ละตัวนี่
ตัวนี้เปิดไว้ตัวละ21ครับ
ตัวละ21,000พี่น้องครับ
แม่นครับ
20,000นะครับเด้อ
คุยกันได้คือเก่าครับ
พอเอา คุยกันได้ทุกตัวนะครับเนาะ
แม่นครับ
หมายเลข นะครับมันมีที่
14 ครับตัวนี้
นี่เป็น14ก็ได้นะครับเนาะ
14ครับ
ตัวจัดปูว่าท่านพี่น้องมีตัวเดียวนี่แหละตัวหลอดเป็น
หนังหนาๆครับ
หลอดหมื่น นะครับหนังหนาๆนะครับ
โดนพ่อเทียครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งนี่เอาไข่ก็ง่ายดีละไข่2ใบไข่ดำไข่บดซ้ำ
เลี่ยมดีนะครับงัวหน่อยตัวนี้
เดี๋ยวก็งามต่อไปจะพาปิดท้ายด้วยหมายเลข15เป็นงัวสาว
15ครับ
งัวสาวนะครับเนาะตัวนี้
สาวครับ
งัวสาวหมายเลข
15ครับ
15นะครับเนาะ นี่ เอาลงมาข้างล่างลูกไปยืนยังหัน นี่หมายเลข15ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้บ่มีประวัตินะครับ แต่ว่าล้นธรรมชาตินะครับ
อันนี้บ่ หูจักพอแต่รุ่นธรรมชาตินะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ รุ่นธรรมชาตินะครับเนาะ สวยๆงวดจักเดือนแล้วครับนี่
งัวตัวนี้นะครับ11เดือนนะครับ
11 เดือนใส่130ได้เลยได้พี่น้อง
ครับ
โดยประมาณนะครับ11 เดือน นะครับเป็นล้นธรรมชาติแดงบดพร้อมนะครับเนาะนี่ขอบหูดำเครื่องดำ จัดไปครับตัวนี้
เปิดครับ 14,500 ครับ
14,500เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้14,500ได้ตัวบักใหญ่นี่แหละครับผมหาใส่ได้เอานี่
นี่ครับ
เบิ่งเอาเด้อครับ14,500ได้ตัวใหญ่ส่ำใดได้รุ่นธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะ นี่ตัวงามๆนะครับเนาะมาเลือกมาชมมาเบิ่งเอา นะครับอยู่ที่บ้านเขียวฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับเอา นี่กะง่วงกับมีมาหาให้เรื่อยๆนะครับว่าอยู่นี่ก็ติดของอยู่เป็นประจำนะครับมาเลือกเอา
ครับ
นี่
หรือว่าท่านใดอยากได้ เป็นงัวเนื้องัวหยังสั่งได้นะครับมีงานมีหยังแม่นครับหาให้ได้นะครับ
สั่งได้หาให้นะครับเนาะ
งัวเนื้องัวขุนนะครับผม
นี่แหละครับ
ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละครับผม
ครับ
ครับ
ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ